ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมแนวทาง แอดมินหนูน้อยฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจสั่งครีมสบู่ปลาเนาะจ้าเนาะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะมื้อนี้แอดมินส่งของเด้อจ้าเด้อสินค้าพร้อมส่งนะคะ สำหรับท่านใดที่ จะสั่งของเนาะจ้าเนาะ ให้โทรเข้ามาเบอร์โทรแอดมินได้เลยเด้อจ้าเด้อ บ่ต้องโทรไลน์เด้อจ้าเด้อเพราะว่าเพิ่มเพื่อนแล้วโทรไลน์ แอดมินบ่ได้ยินเด้อจ้าเด้อถ้าเพิ่มเพื่อน ให้ส่งข้อความมา ถ้าอยากให้ไวแอดมินรับสายก็คือโทรเบอร์เลยนะคะโทรเบอร์โทรได้เลยเนาะจ้าเนาะ เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สำหรับสบู่นั่นตอนนี้เหลือแค่มะละกอและมะเขือเทศนะคะ พร้อมส่งเด้อจ้าเด้อพร้อมส่งแล้วจ้าเนาะ น้ำนมขาวนั่นหมดแล้ว แอดมินหนูหน่อยป้าไหนสั่งของสำหรับท่านใดโทรมาสั่งตอนนี้ก็คือจะได้สูตรมะเขือเทศแล้วก็มะละกอเด้อจ้าเด้อ สำหรับสบู่ร้านแอดมิน ใส่ดีทุกสูตรเด้อจ้าเด้อใส่ดีทุกสูตร หอมทุกสูตรเนาะจ้าเนาะ มะเขือเทศมะละกอเด้อจ้าเด้อมะละกอจะเป็นสีส้มมะเขือเทศจะเป็นสีแดงเด้อจ้าเด้อใช้ดีทุกสูตรนะคะกลิ่นหอม กลิ่นหอมฟองเยอะนะคะ แพ็คหนึ่งจะมีสิบก้อนแบบนี้เด้อจ้าเด้อหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนแบบนี้นะคะคละได้สองสีนะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรี สำหรับครีมชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะปลาแห้งกับแพ็คละยี่สิบห้าบาทเด้อจ้าเด้อสำหรับปลาแห้ง แพ็คละยี่สิบห้าบาท สนใจโทรเข้ามาสั่งทางแอดมินได้เลยเนาะจ้าเนาะ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ แอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เลขเข้าในเลขตารางเด้อจ้ะเด้อ หกชุดเด่นเจาะไม่เข้าตามเคยนะคะ เด่นรอง สำหรับเด่นมาวิ่งเนาะจ้ะเมื่อวานนี้รองบ่มาเลยจ้ะเด้อรองไม่มานะคะ หกชุดเด่นนั่นเจาะบ่เข้า เข้าในตารางเนาะจ้ะเนาะ รอบพิเศษ สี่ห้าเด้อจ้ะเด้อรอบพิเศษสี่ห้าเลขในตาราง แล้วก็ รอบปกติ ไม่มา รอบ วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะรอบ วี ไอ พี สามหก สามหกแล้วก็หกห้าเด้อจ้ะเด้อ เลขเด่นรองบ่มาเนาะจ้ะเนาะ เจ็ดมาได้แค่วิ่งรูดบ่ได้เมื่อวานนี้ มีท่านใดจับได้บ่เนาะเลขในตารางเพราะว่าแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ คือแอดมินเคยได้บอกไว้นั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่จับเป็นจับเก่งเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อให้ท่านผู้ชม จับเอาเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินก็มีเจาะเข้าแน่หลุดแน่เด้อจ้ะเด้อส่วนมากตอนนี้แอดมินจะเจาะให้ไปหลุดหลายกว่าเข้าเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเลขในตารางก็ยังเข้า เดินดีอยู่เนาะจ้ะเนาะหลังจาก วันที่สิบสามหลุดไป เลขในตารางนี่หลุดบ่เกินมื้อหนึ่งเด้อจ้ะเด้อสำหรับเลขในตาราง ก็จะเข้าคือเก่าอยู่ที่ว่าแอดมินจะเจาะเข้าบ่เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขในตารางนะคะ สี่ห้าสองสามเจ็ดแปดนะคะเลขในตารางนะคะ เด่นสี่รองห้านะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะ รวมสามฮานอยนะคะ พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ ได้แล้วหยุดนะคะ หกชุดเด่นนะคะ สี่สอง ห้าสอง ห้าสาม สี่สาม สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ร่วมสามรอบก็จะเด้อพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ